เราจะแทงกันไม่ค่อยได้ มึงเสร็จกูแน่
หาคอนเทนต์หน่อย
เกาะกูดังอีกแล้ว
กูจะเกาะมึงดังแล้ว
เหนียวอ่ะ
สวัสดีครับผม KaewSonRaoNoi นะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะมันแบบมันตรงกับช่วงสอบพอดีเลยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปให้เท่าไหร่ที่จริงตอนเช้าของวันนี้ก็เพิ่งสอบไปนะก็นั่นแหละมันก็เครียดหนักพอสมควรเลยแต่ว่าวิชาหลักๆที่มันต้องสอบเนี่ยก็ได้ผ่านไปแล้วไอ้ตัวเครียดๆเนี่ยมันก็แบบผ่านไปแล้วล่ะหลังจากนี้ก็จะมีตัวที่มันสบายๆหน่อยแล้วกันไม่ได้ถึงกับไม่ต้องอ่านเลยก็ต้องอ่านบ้างก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะก็เลยกะว่าจะไปคลายเครียดด้วยการตีแบดกันแล้วก็จำได้ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากจะให้พาไปดูสนามแบดหน่อยใช่ไหมก็จังหวะเหมาะพอดีเลยก็โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามแบดเลยแล้วกันนะ Goodbye โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงมหาลัยแล้วนะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่สนามแบดกัน แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำไปอ่ะที่เป็นแนะนำหอใช่ไหม มันมีข้อมูลที่มันแบบว่าผิดอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวเรามาแก้ให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันที่จริงในคลิปนั้นน่ะก็มีคนคอมเมนต์ไว้ให้ข้างล่างแล้วล่ะว่ามันผิดตรงไหนบ้างใช่ไหมก็ขอบคุณมากเลยนะก็คือแบบว่าช่วยได้มากเลย โอเคทุกคนจำประตูนี้ได้ไหม ประตูตรงนี้ที่เราบอกว่าอยู่ใกล้ๆหอในอ่ะ ที่เราบอกว่าประตูนี้ปกติมันจะเปิดใช่ไหมที่จริงปกติประตูเนี้ยมันปิดอยู่แล้วนะปิดอย่างนี้อยู่แล้วเราจำผิดประตูประตูที่มันเปิดปกติอ่ะมันจะอยู่ตรงข้ามกับหอในพอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวเราพาไปให้ดูเลยก็แล้วกัน นี่ทุกคนปกติประตูที่มันจะเปิดเนี่ยหอในอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปกติประตูที่มันเปิดเนี่ยอยู่ตรงข้ามนี่เลยนี่ อันนี้ปกติอันนี้มันจะเปิดนะมันทำให้เราข้ามไปตึกโหลได้ง่ายเลยแต่ว่าช่วงนี้มันปิดน่าจะเป็นเพราะว่าทำรถไฟแหละไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้เทอมหน้าจะเปิดทันไหมดูทรงแล้วเทอมหน้าน่าจะได้ onsite นะอาจจะแบบมีคลิปที่ได้ถ่ายที่มอเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะใครอยากดูอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแล้วกันเผื่อจะไปทำให้แล้วกันนะ อ๋อเดี๋ยวมาพูดเรื่องสนามแบดให้ฟังหน่อยแล้วกันนะสนามแบดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันฟรีเลยนะขอแค่มาจองไว้ก่อนเท่านั้นเองถ้าเกิดว่ามาจองไว้ก่อนเนี่ยมันฟรีเลยไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรทั้งสิ้นเลยก็ดีเลยนะเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูข้างในแล้วกันว่าเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูรอบๆสนามแบดก่อนแล้วกันที่จริงมันมีสนามอื่นๆเยอะมากเลยแถวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสนามบอลสนามวิ่งสนามบาสแล้วก็มีทั้งบอลแบบฟุตซอลบอลเล็กบอลใหญ่อะ อ๋อนี่ไงอันนี้คือรอบๆสนามแบดเลยนะสนามแบดของเราก็อยู่นี่ละอันนี้ก็เป็นสนามฟุตซอลหญ้าเทียมโหแบบดูดิสภาพโคตรดีอันนี้เราจำได้ว่าเพิ่งทำใหม่เลยมั้งนะตอนเราเข้ามาปีหนึ่งน่าจะยังไม่มีตอนนี้ทำใหม่แล้วโอ้โหสวยมาก นี่ก็สนามบาสดูดิ และอันนี้สนามใหญ่ๆนี้ สนามนี้นะปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันจะมีงาน4เกียร์มั้งที่มันรวมพระจอมหลายๆที่ถ้าเกิดว่าปีนั้นได้จัดที่สจล.ก็น่าจะได้มาทำกิจกรรมกันที่นี่แต่ว่ากิจกรรมนั้นมันแบบไม่ได้จัดนานมากและน่าจะเป็นเพราะโควิดแล้วไม่รู้ด้วยว่าจะได้จัดเมื่อไหร่ก็ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ทันนะปี4ถ้าเกิดมีจัดเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันแต่แบบ <sighs> ไม่มีทรงเลยโควิดไม่น่าจะหายเลยเร็วๆนี้ก็คงจะยังไม่ได้จัดกันอีกสักพักแต่อย่างน้อยข่าวดีก็คือปีหน้าเนี่ยมีสิทธิ์ได้ onsite สูงนะอ๋อที่จริง ช่วงนี้เนี่ยมัน เสียงเครื่องบินมาอีกอะ กวนใจจริงๆเลยอ่ะดู ลัมเบลเลอร์ นั่นแหละเสียงเครื่องบินกวนใจตลอดนั่นแหละเพราะว่าแบบมันบินทุกๆ10 นาทีเลยที่จริงอ๋อช่วงนี้เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งแล้วกันตอนเนี้ยภาคของเราภาคไฟฟ้ามันเลือกสาขาพอดีเลยแล้วก็จัดการเลือกสาขาให้เรียบร้อยแล้วนะเราก็ได้อยู่ภาคไฟฟ้ากำลังแล้วก็เป็นหนึ่ง achievement ที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามากำลังเนี่ยเข้ามาไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องเลือกอยู่2สายนะก็คือไฟฟ้ากำลังหรือพลังงานถ้าเกิดใครเข้ามาก็จะได้เลือกตอนปี2เทอม2เนี่ยแหละแล้วก็ขึ้นไปปี3ก็จะได้เรียนแยกสาขากันไปเลยนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวสักคลิปนึงเราคงมาทำให้ดูแล้วกันอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่จริงเรากะว่าอยากจะไลฟ์ให้ดูนะก็เดี๋ยวจะมากำหนดวันไลฟ์แล้วก็อาจจะคุยเรื่องนี้ก็ได้เรื่องภาคหรือไม่ก็เรื่องอะไรต่างๆที่ทุกคนอยากจะฟังกันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอเคทุกคนหลังจากที่พูดพร่ำกันมานานก็ถึงสนามแบดแล้วเดี๋ยวพาไปดูสนามแบดกันเลยแล้วกันที่จริงเราแบบมันจองแบบไว้4 โมงใช่ไหม4 โมงถึง5 โมงแต่ว่าเพื่อนเราดันมาแค่2 คนเอง <laughs> คนอื่นยังไม่มากันเลยนี่มัน4 โมงแล้วเนี่ยไม่มีใครมาเลยแต่ก็ไม่เป็นไรถ่ายให้ดูกันก่อนแล้วกันว่าบรรยากาศแบดเป็นอย่างนี้ไป นี่แหละสนามก็เป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าจองไว้ก็คือแบบมาใช้ได้เลยสบายเลยแล้วก็แบบที่ดีด้วยนะสนามก็เยอะด้วยนะสบายๆเลยแล้วก็มีปิงปองด้วยตรงนั้น น่ามาตีนะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักพักนึงกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อ ไประหว่างรอเพื่อน ไปพร้อม รอเพื่อนละเดี๋ยวไปตีวอร์มก่อนแล้วกันไป ตาไม่มี
นี่คืออัดอยู่แล้ว
เพิ่งอัดเมื่อกี้ เฮ้ย
อ๋อนี่ไงทำคลิปเกี่ยวกับ
ใครให้
มาสนามแบด
อย่าหาคอนเทนต์หน่อยมึงเป็นแฟนคลับเยอะเหรอมี
ก่อนกูดังอีกแล้ว
กูจะเกาะมึงดังแล้ว
ไอ้จับเอากูลงทุกคอนเทนต์เดี๋ยวมีคนทักไว้
แต่วะทำไมมันดังกว่าเจ้าของช่องวะไม่ได้
ถ่ายยังอะไรของตัวเองอ่ะ
อ่ะมึงลองถ่าย
การแต่งตัวกู
ครับวันนี้เราก็มาที่หัวหมากสเตเดียมฮะดูการแต่งตัวของเขา
เฮ้ยอะไรวะ
เป็นการฮิปฮอปนะฮะทรงฮิปฮอปอย่างนี้บ้านอยู่ที่ loft นะครับ loft เขาไปอยู่ไม่หานะฮะไปกันต่อ
ไปเข้ามาเด็มึงโดนกูตบแน่แมน แล้วกูอยู่กับภูหมอเฮ้ยกูแพ้ดิอ๋อเหรอใช่ได้
มองเข้าไปซะเยอะ และเนี่ยแหละสิ่งที่เกิดขึ้น
กากอะโคตรโคตรกากอะโคตรอ่อนเลยอะแล้วไอ้ KaewSonRaoNoi อะมีอะไรจะพูดไหมฮะ
84 100 hello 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 hello
อ่า
ไปแล้ว
โอ้ ดูมีอะไรจะพูดไหมฮะมีอะไรจะพูดอีกรอบไหมฮะ
เฮดี้บัคีดีเขาไปครับเขาดีเลย
ตัดออกตัดออกตัดออกให้หมดตัดออกตัดออก
อันนี้แปลว่าไอ้นี่ไปขี้เหรอเล่นกากขนาดเนี้ย มีอะไรจะพูดหลังเกมไหมฮะหลังจากได้รับความพ่ายแพ้
ฮะ กูเหนื่อย
เฮ้ยแมนวันนี้กูไม่มาว่ะเดี๋ยวกูมาเกมหน้า
มาดู โถไอ้กากไอ้กากเอ้ยไอ้ควายโง่
ไอ้แก้วมันขี้กากไอ้เหี้ยแก้วขี้กาก
โคตรโง่โคตรควายไอ้เหี้ยกากขนาดเนี้ยมึงมาทำไมวะ
ไหนวะ มึงสอนอะไรก็ได้ไม่ต้องสอนแบตนะเพื่อนหยอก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 
เหี้ย เลิกตีแบดแล้วไปหัดเดินไอ้เหี้ยกากสะทุนหมาขนาดเนี้ยเออ
โอเคมาเดี๋ยวมาดูเพื่อนตีแบตกันบ้างดีกว่าจริงคอนเทนต์ตีแบตมันจะมีอะไรบ้างวะเนี่ยมันไม่ค่อยมันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยก็แค่แบบพวกเราตีแบตใช่ไหมล่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรายืนถ่ายแล้วกันนะสักแป๊บหนึ่งดูซิว่าบรรยากาศตอนเพื่อนเราตีเป็นยังไง <laughs> ไป โอเค ถ่ายเพื่อนแค่นี้กันแล้วกัน ว่า Mister Content ดีกว่า
อ๋อ
เฮ้ยสัมภาษณ์ตีแบตเป็นไงบ้างครับ
ก็ เหนื่อยอะคำเดียวเลยเหมือนหมูแดดเดียวอะตอนเนี้ย หลังจากที่เป็นโควิดมานานก็เละเทะไม่ไหว
ช่วงนี้กูก็ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาเหมือนกันแบบว่าตั้งแต่โควิดไม่
แย่แย่ร่างกายแย่
ตั้งแต่โควิดนี่คือกูยังไม่ได้เป็นโควิดนะหมายถึงตั้งแต่โควิดมา <laughs> เดี๋ยวมันก็ใจผิดกันนั่นแหละปกติเล่นบาสเนี่ยแต่ว่ากลัวโควิดเลยไม่ได้เล่นเลย
แต่ว่าหลังจากหายมาก็หมายถึงว่าหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นมาแล้วคนก็มาตีเรื่อยๆอะเอาจริงเต็มตลอดเลย
ที่จริงแบบเต็มไม่จองก็คือไม่มีอ่ะ
จองล่วงหน้าวันหนึ่ง
ใช่จองหน้าวันหนึ่งได้
ได้ ชัวร์
แน่ๆแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วมันตีเลยอ่ะ impossible
ประมาณชั่วโมงเดียว
อ๋อเล่นได้ชั่วโมงเดียว
จองได้แค่ชั่วโมงเดียวแต่ชั่วโมงเดียวก็เนี่ยสภาพ
อ๋อโอเค ชั่วโมงเดียวจอง2คอร์ดนะชั่วโมงเดียวแม่งดูอีกคอร์ดหนึ่งเดียวนะ ดูคอร์ดนี้ไม่มีใครเล่นเนี่ยเล่นอยู่คอร์ดเดียว โอ้โหสภาพ
ไม่รู้จองให้ใครเล่นกูไม่รู้เหนื่อยตั้งแต่15 นาทีแรกอะ
<laughs> ที่จริงช่วงนี้แบบมันสอบอยู่นะเนี่ยแต่แบบดูคนดิคนไม่ได้น้อยนะเนี่ย คนเต็มตลอดนะเว้ยนี่ช่วงสอบแต่ก็นั่นแหละมันก็มาคลายเครียดกันใช่ไหมอย่างเราเนี่ยยังสอบไม่เสร็จก็มาคลายเครียดโอเคงั้นหลังจากนี้เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวเลยแล้วกันไป โอเคทุกคนตีแบตเสร็จแล้วเดี๋ยวก็สรุปว่ามาแทงพูลต่อนะถ้าเกิดว่าใครมีรถยนต์เดี๋ยวแนะนำก่อนเลยแล้วกันตรงนี้ที่เราจะไปแทงพูลคือเก4นะปกติรถยนต์มันไม่ค่อยมีที่จอดรถอะแต่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นวัดปลูกเนี่ยมันจะมีเนี่ยซอยเนี้ยมันจะมีที่จอดรถหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะส่วนใหญ่มันจะว่างนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงแบบว่า 5-6 โมงก็อาจจะเต็มแต่ขับวนๆแป๊บนึงก็มีที่แหละสบายๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเข้าไปแทงพูลแล้วกันนะว่ามีร้านอะไรบ้างไป เห็นปะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยเต็มไปหมด ตกใจหมด <laughs> เห็นปะเขามีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลยแบบว่าน่าจะมีทุกชนิดมั้งญี่ปุ่นสเต็กไทยตามสั่งไปหมดอะที่จริงเราชอบร้านนี้มากเลย ร้านเมื่อกี้เป็นร้านแบบเคบับแต่ว่ามันชื่อร้านกะบับปกติมันเรียกกะบับหรือเคบับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละชื่อร้านมันชื่อกะบับอะไรไม่รู้แหละนั่นแหละเป็นเคบับนะถ้าตามที่เราเรียกมันคือเคบับโคตรอร่อยอ่ะ60 บาทนะถ้าเกิดว่าเป็นไก่60เนื้อ80เพิ่มขนมปังกรอบเพิ่มชีสอะไรก็เพิ่มขึ้นไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดสั่งถูกสุดก็น่าจะ60 บาทมั้งให้โคตรเยอะอันโคตรใหญ่แล้วแบบอร่อยมากเลยส่วนใหญ่เราจะสั่งไว้แบบว่าสมมุติว่าพรุ่งนี้สอบใช่ไหมเราก็สั่งไว้แล้วก็ตอนเช้าก็เอาออกมาเวฟกินก็อร่อยอ่ะมันเป็นอาหารที่แบบว่าใช้ได้ราคาถูกด้วยชิ้นเบ้อเร่อเลยเพราะว่าตอนเช้าแบบว่าช่วงสอบมันจะหาของกินไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องรีบๆก็กินอันนั้นแหละกระบับโอเคไปงั้นไปแทงพูกันเลยดีกว่าไป เอาใหม่ดิ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออคือฝีมือมันก็ใครๆก็มีได้
ใครๆก็มีได้แต่ว่าอุปกรณ์สวยๆเนี่ยมันมีแค่บางคน
ไปข้าม <laughs> ไอ้ยายกูคาดหวังอะไรแบบดีๆอยู่ เฮ้ย
ไม่กูเลยเล็งลูกรู้ชัดๆ
กับการเรียน
เนี่ย
คุณเล็งลูกไหนครับ คุณเล็งลูกไหน
ลูกลาย
follow ตาม เบาๆเบาๆไหลๆมา
เฮ้ยเฮ้ย
follow ตาม
เป็นไง follow ตามแล้วอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้
นี่รู้แล้วความรักก็เหมือนสนุกสองลูกนี้
อะไรวะถึงเราจะอยู่ใกล้กันแต่ว่าความสัมพันธ์เรามันไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ามันใกล้กันเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีมันต้องมีช่องว่างระหว่างกันบ้าง
ถ้าเราใกล้เกินไปเราจะแทงกันไม่ค่อยได้
ใช่มันก็จะ
เฮ้ยแผนเป็นไงอันนี้
แผนนี้คือเรานี่อันนี้คือเราลงได้เลยสามารถ
ป๊อปป๊อป
ลงไปเลย
ลงไปเลยแบบโค้งไหมโค้งไหม
แต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์
ได้อ้าวอุปกรณ์โอเคได้เลยนี่เป็นไงอุปกรณ์ที่หนึ่ง
แค่ตั้งก็ชนะแล้ว
<laughs> อาจารย์หนูเหรอ ไหนโค้งไหนโค้ง
ไม่คือผมจะบอกว่าอุปกรณ์นี้คือไม่ได้มาตรฐานนะ
อ๋อ
มันทรงเหลี่ยมมันไม่ได้
อ๋อถ้ามันเหลี่ยมได้โค้งเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว ความรักก็เหมือนที่ผมกำลังจะแทงลูกขาวไปโดนลูกม่วงนี่แหละครับ
เพราะว่าอะไรครับ
มึงเสร็จกูแน่
โอ้โห
เสร็จของจริง
โอเควันนี้คลิปนี้ก็น่าจบลงไปเท่านี้ละงั้นเดี๋ยวไปหาพี่แมนแป๊บนึง พี่แมนครับขอคำคม
ครับผม
เกี่ยวกับสนุกนะเอาเกี่ยวกับสนุก
ความรักก็เหมือนการแทงสนุกนี่แหละครับ
ทำไมครับ
มันก็มีลงบ้างไม่ลงบ้าง
โอเคครับจบแล้วครับคุณบาย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.